ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST ส่งต่อแรงบันดาลใจกับดิฉัน นางสาวพิมพิสา นากา
และดิฉันนางสาวบุญญาดาบุญยก
หนังสือที่เราได้ทำการเลือกมาในวันนี้คือหนังสือที่มีชื่อว่า ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว หนังสือจากแจม นักออกแบบกราฟิกเกม นักวาดภาพประกอบ และนักวาดการ์ตูน ที่มาพร้อมกับภาพประกอบแมวสุดน่ารัก โดยเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้ก็จะมาพร้อมกับแนวคิดดีๆ ที่จะทำให้เราทำความเข้าใจกับอารมณ์ของตัวเอง และมีวิธีคิดดีๆ เอาไว้คอยรับมือกับเรื่องของคนอื่นที่ทำให้เรารู้สึกแย่ อีกทั้งหนังสือในหมวดจิตวิทยาเล่มนี้ยังมีเนื้อหากระทัดรัด คอยแทรกภาพประกอบเป็นการ์ตูนสี่ช่อง ทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้อย่างเพลิดเพลิน และไม่มีความเบื่อเลยล่ะค่ะ พอรู้ตัวอีกทีก็คงอ่านจนจบเล่มแล้วตกหลุมรักหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว เคยมีประสบการณ์ที่ไม่สามารถลืมเรื่องแย่ๆที่เจอมาได้บ้างไหมล่ะคะ ฉันเคยมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์และความรู้สึกแย่ไม่หายสักที ถึงแม้ว่าฉันจะเคยอ่านเจอในหนังสือจิตวิทยาว่าคนที่ทำเรื่องแย่ๆมักจะจำเรื่องที่ตัวเองทำไม่ได้ ดังนั้นถึงเราจะกังวลไปก็เปล่าประโยชน์ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังไม่สามารถปรับอารมณ์ให้เป็นปกติได้อยู่ดี ตอนนั้นเองเพื่อนของฉันได้พูดประโยคนึงซึ่งมีพลังโน้มน้าวใจอย่างน่าประหลาด นั่นคือ ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว ฉันรู้สึกว่าประโยคนี้เหมือนมีเวทมนต์ที่ช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งขึ้นค่ะ
โดยบทที่หนึ่งนั้นเราจะเริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัวของใครหลายๆคนในยุคปัจจุบันกันค่ะ ซึ่งก็คือเรื่องความขุ่นมัวจากการเล่นโซเชียลนั่นเอง อย่างเช่นเรื่องที่ตัวดิฉันเจอมากับตัวเอง และมีความคิดว่าผู้ฟังส่วนใหญ่ก็คงเคยประสบพบเจอกันมาบ้างแล้วเหมือนกัน ก็คือการที่เราส่งข้อความไปหาเพื่อนคนนึง และในขณะที่รอการตอบกลับจากอีกฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อ กลับปรากฏว่าอีกฝ่ายดันอ่านข้อความแล้วก็ดันไม่ตอบกลับเสียนี่ ในบางกรณีคือคนบางคนไม่อ่านข้อความที่เราส่งไปเลยค่อนวันก็มีโดยในระหว่างนั้นที่อีกฝ่ายยังไม่ตอบ ก็พาให้เรามักจะคาดเดาและคิดไปเองว่าอีกฝ่ายไม่สนใจ หรือเรียกง่ายๆว่าถูกเมินนั่นเองค่ะ ทั้งที่ในความเป็นจริงไม่ใช่ทุกคนที่สามารถตอบกลับข้อความได้ตลอดเวลา เพราะแม้ว่าเครื่องมืออย่างโทรศัพท์มือถือจะพัฒนาไปมากแค่ไหน แต่คนที่ใช้งานอยู่ก็คือมนุษย์อยู่ดี ทุกคนล้วนมีเหตุจำเป็นที่ทำให้ต้องใช้งานโทรศัพท์ไม่ได้ทั้งนั้น เมื่อคิดได้เช่นนั้นก็จะช่วยลดความรู้สึกขุ่นมัวในใจเราลงได้ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในเรื่องถัดไปที่อยากหยิบยกมาพูด ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเหมือนกันค่ะ การห่วงเล่นโซเชียลในขณะที่อยู่กับคนอื่น ระหว่างที่ไปเจอใครสักคน ทั้งสองฝ่ายก็มัวแต่เล่นโซเชียลโดยไม่สนใจมองหน้ากันและกัน นี่เป็นเหตุการณ์ที่ฉันพบอยู่ได้บ่อยๆค่ะ การที่เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวขณะอยู่กับใครสักคนมากกว่าขณะอยู่คนเดียวนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกว้าเหว่มาก เราสามารถเล่นโซเชียลตอนอยู่คนเดียวได้ค่ะ แต่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอคนที่อยู่ตรงหน้าเราในตอนนี้อีกแล้วก็ได้
ในเรื่องถัดมานะคะ เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องความรู้สึกขุ่นมัวจากเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นกันค่ะ
ในการใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นๆในสังคม คงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับบางความสัมพันธ์ที่ทำให้เราอึดอัดหรือรู้สึกแย่ ในบทที่สองของหนังสือเล่มนี้ก็จะมาช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ เวลาที่เรารู้สึกแย่หรือเจอเรื่องที่ทำให้เราเสียใจ คนเรามีวิธีเยียวยาบาดแผลที่แตกต่างกันออกไปค่ะ การเลือกให้อภัยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ทางที่ดีตอนตัดสินใจว่าจะเลือกทางไหน เราไม่ควรฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากจนเกินไป สิ่งที่คนอื่นแนะนำก็เปรียบเสมือนยาที่ใช้ได้ผลกับคนคนนั้น ถ้าเรากินยาตามคนอื่นก็อาจทำให้เป็นอันตรายได้ เราจึงควรฟังเสียงในใจของตัวเองมากกว่าเสียงของคนอื่น ฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่ทำให้ตัวเราเองสบายใจค่ะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรามักจะคิดว่าความเห็นของคนส่วนใหญ่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ส่งผลให้เราไม่มั่นใจกับการตัดสินใจของตัวเอง แล้วคุณเคยตัดสินใครบางคนตามคนอื่นหรือเปล่าคะ การฟังความคิดเห็นของคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญก็จริง แต่การฟังความรู้สึกของตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
ถัดมาจะเป็นประเด็นจากบทที่สาม ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้สึกขุ่นมัวในที่ทำงานค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจของมนุษย์เงินเดือนหลายท่านเป็นแน่ ดังนั้นมาเข้าสู่ประเด็นน่าสนใจที่ดิฉันจะหยิบยกมาเล่ากันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นที่เกิดขึ้นแค่กับผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้ว แต่ยังเกิดขึ้นกับเด็ก โดยเฉพาะในเด็กนักเรียน มันคือความรู้สึกท้อแท้ว่าตัวเองทำงานแย่กว่าคนอื่นค่ะ ยิ่งเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก็จะยิ่งท้อ แต่ถ้าให้พูดจริงๆตามที่หนังสือได้เขียนไว้ มองเผินๆอาจมองว่าเราด้อยค่าตัวเองนะคะทั้งที่ความจริงกลับกลายเป็นว่าเราประเมินตัวเองไว้สูงทีเดียว เพราะเราคงไม่พยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่คิดว่ายังไงก็คงไม่มีทางอยู่ในระดับเดียวกันได้อย่างแน่นอนค่ะ และยิ่งจะไม่รู้สึกท้อใจด้วยที่จะตามอีกฝ่ายไม่ทัน เพราะคงเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะอยู่คนละระดับกันอยู่แล้ว เช่นตัวอย่างที่ผู้เขียนในหนังสือซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นยกมากล่าวถึง ก็คือฮานิวยูซุรุ ซึ่งเป็นนักสเก็ตเหรียญทองโอลิมปิกถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ ก็คือเมื่อคุณพอเล่นสเก็ตเป็น คุณอาจจะกล้าเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน และอาจจะรู้สึกท้อใจเมื่อไล่ตามอีกฝ่ายไม่ทัน แต่คุณคงไม่อาจเปรียบเทียบตัวเองกับนักกีฬาระดับโลกและรู้สึกท้อใจที่ทำไม่ได้อย่างเขาหรอกค่ะ
ดิฉันเองก็เห็นด้วยนะคะ การคิดแบบนี้จะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น ต่อมาเรื่องที่น่าสนใจในบทนี้อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเวลาที่เรามีอาการเหนื่อยล้าค่ะ เวลาที่มีอาการเหนื่อยล้า ฉันรู้สึกว่าร่างกายกับสมองมักจะทำงานไม่สัมพันธ์กัน มีคนเคยบอกว่าแทนที่จะฝืนตัวเอง การพักผ่อนจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจึงไม่ควรพักผ่อนเพราะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ควรพักผ่อนก่อนที่จะรู้สึกเหนื่อยล้า เพื่อป้องกันการสร้างมูลเหตุที่นำไปสู่การทำผิดพลาดค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในบทสุดท้ายนี้จะพูดถึงความรู้สึกขุ่นมัวที่เกิดจากใจของตัวเองกันค่ะ เป็นบทสุดท้ายที่ตัวดิฉันเองรู้สึกเสียดายมาก ที่ไม่สามารถยกมาเล่าได้ทั้งหมด เพราะมันเป็นบทที่มีประเด็นในหลายๆเรื่องที่น่าสนใจและใกล้ตัวดิฉันรวมถึงใครหลายคน แต่สุดท้ายดิฉันก็ได้หักใจเลือกมาหนึ่งประเด็นที่คาดว่าจะใกล้ตัวและมีประโยชน์กับผู้ฟังที่สุดค่ะ นั่นคือเรื่องการขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ ใครหลายคนอาจบอกให้เราพยายามนึกถึงตัวเองในตอนที่มั่นใจ ในเวลาที่ไม่มั่นใจดูทั้งที่ความจริงความมั่นใจอะไรนั่นเราก็ไม่เคยมีมาก่อนด้วยซ้ำ จะให้ไปนึกถึงอะไรก่อน เราจะสามารถเอาสิ่งที่ไม่มีมาตั้งแต่แรกกลับมาได้อย่างไร เมื่อคิดได้ดังนั้นหนังสือจึงสอนให้เราคิดต่างค่ะ ให้มองว่าถึงแม้จะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ในอดีตเรายังสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้เลย งั้นตอนนี้ก็คงไม่ต่างกันหรอก นับว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจอันนึงให้ผู้อ่านได้นำไปปรับใช้เลยนะคะ
ดิฉันก็เห็นด้วยนะคะ การนำแนวคิดไปปรับใช้ก็จะทำให้เรามีความกล้ามากขึ้น และถ้าในบางครั้งเกิดความรู้สึกกลุ้มใจ หนังสือเล่มนี้ก็มีวิธีที่ช่วยให้หายกลุ้มใจอยู่เหมือนกัน ดิฉันเองก็เคยเอาวิธีนี้ไปปรับใช้และได้ผลดีทีเดียวค่ะ วิธีนั้นก็คือการออกไปพบเจอกับธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนไกลๆ แค่มองหาต้นไม้ริมทางเดิน ต้นหญ้าตามขอบถนน หรือเงยหน้ามองท้องฟ้าก็ใช้ได้แล้ว บางสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับร่างกาย อย่างความเหนื่อยล้าหรือปัญหากลุ้มใจ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก็จะทำให้สิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ เช่น ความเหนื่อยล้าหรือปัญหากลุ้มใจ หายออกไปจากตัวเราได้ค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้จะมาพร้อมกับความสุขในทุกๆครั้งที่คุณได้หยิบขึ้นมาอ่านนะคะ
และสำหรับ PODCAST ของพวกเราสองคนวันนี้ เกี่ยวกับหนังสือเรื่อง ป่านนี้เขากินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ผู้ใดสนใจอยากทราบประเด็นอีกมากมายในหนังสือที่พวกเราสองคนไม่ได้หยิบยกมาเล่า สามารถไปซื้อหนังสือมาอ่านกันเองได้ตามร้านหนังสือทั่วไปค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากคำพูดจากผู้เขียนมาให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟัง มีคำกล่าวว่าโชคชะตาชักนำให้ได้มาเจอกับคนรัก ฉันอยากให้หนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งที่โชคชะตาชักนำให้ได้มาเจอกับคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ